สถานีวิทยุ FM คลื่นเติมใจเรดิโอ 103.25 MHz ภูมิใจเสนอ รายการนำคนมาเล่ามีข่าวมาคุย สารพันเรื่องเล่าข่าวคนดีคนเด่น ข่าวเศรษฐกิจ การเมือง การศึกษา พร้อมทั้งเรื่องราวประเพณีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวจังหวัดมหาสารคาม มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อร่วมกันพัฒนาให้เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัย และเป็นเมืองแห่งความสุขอย่างแท้จริง ดำเนินรายการโดยทีมงานสสสำลีรักสุธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
หยิบเอาปัญหาขึ้นมาเขียน เป็นคำร้องเรียนของประชาชน
จัดอยู่นี่แต่ว่าสิจัดอยู่บ้านสิเว้าอยู่บ้านนะมาเพราะว่าทุกมื้อนี้นะครับเทคโนโลยีมันทันสมัย เฮาสิไปจัดรายการอยู่ท้องไร่ท้องนาก็ได้นะครับเพราะว่า สื่อสารจากมือถือเนี่ยสามารถ ส่งสัญญาณสามารถลิงก์เข้ามาหากันได้นะครับเพราะฉะนั้น ตามข้อเสนอของสถานีนะครับเพิ่นก็ย่านนะครับ บ่เป็นเพิ่นย่านผู้เดียวย่านทุกคนนั่นแหละนะครับ พวกผมเองก็ย่านคือกันแต่ว่าอยากมาพ้อพี่น้องสดๆจังซี่สะก่อนมื้อนี้นะครับ มื้ออื่นอาจสิบ่ได้มาจัดอยู่นี่นะครับ เอาละครับพี่น้องครับขอ ฟังเสียงพี่น้อง นิดนึงครับพี่น้องโทรเข้ามาแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ฮัลโหลจ้า
ครับ
อันยายอยากถามมาที่แม่ค่ะ
<laughs> วางไหน
อยากถามเรื่องมันอัน ที่ยัง มันต้องฟาดแม่
โอ้ <laughs> ท้องฟ้าติ
มันต้องฟาดนี่บัดนี้เพิ่นมาเสีย สิให้เงินคือสิให้ของนี่แม่ค่ะ3-2 เดือนแม่ค่ะ
โอ้เลี้ยงท้องฟ้า อ๋อบัดที่นี่ผมเองก็ยังบ่ทันชัดเจนปานใด
ถามเจ้าได้นี่ล่ะค่ะ
เดี๋ยวมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เนาะปกติที่ผ่านมามันมีทั้งให้เงินให้ทั้งนั้นทั้งนี้มันก็
ค่ะจ้า
พอดีผมบ่ทันชัดเจนเรื่องนี้ปานใดเดี๋ยวฟังอีกมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นที่มาตอบพี่น้องเนาะ
ตอบได้นะค่ะอยากฟังยายอายุ78
ครับ
74 ปีนี่อยากฟังแล้ว
<laughs> ครับ ครับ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 เอา อะไรยายขอบคุณหลายๆครับฟังเพลงอย่างบ่พ่นยาย
จ้าจ้า ขอโทษนะค่ะ
ครับบ่ไปยังโทษมาเลยครับพร้อมเสมอพร้อมเสมอ
อยากเห็นค่ะผู้เฒ่าอยากรู้อยากเห็นนะจ้า
ครับครับครับ
จ้าจ้า
ฟังเพลงอย่างบ่
อันเอาเพลงอย่างเขา
เพลงอย่างเท่ามาติ ถามเบิ่งเพิ่นมักบ่รับหรือมักเพลง
เอา คำไทยไหมค่ะ
ฮะฮะ
สาวอย่างก่อน
สาวคำใต้
สาวเล่าไต้สาวเล่าไต้
โอ้สาวละใต้เอาไว้นี่ซะก่อนเนาะ
จ้าจ้า
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผมคุยกับพี่น้องเกินผม กับพอดีกับกำลังสิคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ละเรื่องเกี่ยวกับ
จ้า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 
เรื่องโควิดนี่ละเนาะ เรื่องโควิดเนี่ยมันก็เข้ามาสารคามเฮาก็ปรากฏว่าเป็นข่าวคือโคมบ่เป็นข่าวเฉพาะสารคามนี้ออกข่าวทั่วประเทศก็ว่าสารคามเนี่ย เกิดการระบาดอย่างรวดเร็วนะครับจาก1เป็น2 2ได้ดีปรากฏว่าพอถ้าได้แล้วคุณพึ่งหน่อย บ่เป็น10แล้วติ
แม่นครับ
เนาะ ก็เป็นอันว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมันก็เป็นโรคที่ ร้ายแรงเป็นโรคที่ ยังหายาบ่ทันได้อยู่เดี๋ยวนี้นะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาก็ซอยกันนะครับ
โลก
พี่น้องโทรเข้ามาอีกแล้วผมกับพยายามสิให้คุยกับพี่น้องหลายๆถ้าโทรมาผมก็คุยนำเลยดินะครับ ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บอกความรู้ของผู้เฒ่าคนฟังหลายหลายเนี่ยค่ะคนมันเที่ยงของมองอันนี้ล่ะมันโท่งโท่งนี่ล่ะเขาเจ้า
โอ้
สนใจหลายค่ะ
ครับครับเดี๋ยวสิบอกฟังเนาะครับเนาะ
ว่านี่หัวหน้าเราบอกเกี่ยวว่าไปเฮ็ดธกสก็ได้ออมสินก็ได้ผู้เฒ่าบัดถามฉัน
อืม
ผู้ฟังประจำคนเลยอยากให้ถาม
ครับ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 เนี่ยสิ
เขาเจ้าบ่อยากเอาของเขาเจ้าอยากเอาเงินสดแม่พ่อ
อยากได้เงินสดแม่นบ่
ค่ะผู้จังนั้นเขาเจ้าอยู่ผู้เดียวอยากกิน
อืม
ป่นปลาเค็งอยากกินปลาคอสิเขาเจ้าอยากเงินมาซื้อมันก็มีนี่นะ
ครับ ครับคันได้เงินสด
ผู้เฒ่าผู้จังนั้นอยู่ผู้เดียวนะแม่
ได้เงินสดก็ดีเนาะ
จ้า
ซึ่งทุกมื้อนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการซิกแซกกันอยู่หลายอย่างเขาก็บ่ได้ว่ากันคือหมายความว่าอยากเอาเงินสด
บ่ฮู้ไหมพ่อ
อ่าอ่าอ่า
ผู้ฮู้มันก็ใครอยู่แล้วผู้บ่ฮู้นี่แหละ
<laughs> ครับครับ
อย่าตูนผู้เฒ่าแม่พ่อเพิ่นอยู่ผู้เดียวก็หลายอยู่
ครับ ครับครับเอาสิ
แต่ว่าเพิ่นได้บอกให้ฉันถาม
ครับผมครับครับเดี๋ยวสิ
ฉันใครแน่ว่าฉันว่าคนสลอเนี่ยจักน้อย
ดีแล้วดีแล้วว่าเป็นหยังสลอก็ว่าเป็นหยังดอก
นั่นบัตรของมุงค่ะ
ครับ
บัตรทางงานไปเด้อค่ะ
นั่นล่ะคนที่สลอคนที่ถามนั่นแหละที่ทำให้ผู้อื่นได้ความรู้นำดีแล้วเด้ครับดีแล้ว
เพลงว่าจำเป็นดอกพ่อเพราะว่าคนต่อมเปิดยังมือแล้ว
<laughs> น่าดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
หมอลำก็ได้ฟังหลายแล้วล่ะ
นั่นล่ะคือสถานีนี่เป็นสถานีที่ดีจังหนึ่งคือผู้ใดอยากฟังเพลงนี่ กสิมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงรายการของเพลงกะคักเนาะ คุณต่อมนี่เพิ่นสุดยอดนี่เพิ่นเข้าใจพี่น้องพี่น้องมักเพลงหยังกะเปิดให้
จ้า บ่เพิ่นฟังเข้าใจผู้เฒ่าเพิ่น
ครับ ครับครับครับ
ฟังนะผู้จังนึงก็อยู่ผู้เดียวกับของจะเอาไปแล้วก็จักสิไปเฮ็ดหยัง
อืม ครับครับเฮาถือว่า
แต่ได้เงินไปเพิ่นก็ได้ซื้ออันนี้อันนั้นแล้วก็ไปหาหมอหาหมอ
ครับพี่น้องครับนี่ดีแล้วพวกผมกับมาในอีกแบบหนึ่งเนาะ พวกผมก็สิ
รถแดงคือเดินนี่รถโดยสารก็มีแต่หมอมอเตอร์ไซค์ไปสามล้อเคียงไป
เออ ต้องใส่เงินเนาะเนาะยายเนาะพี่น้องเนาะต้องใส่เงินหลายมันก็ซุมื้อนี่ว่าละรัฐบาล ก็บ่ได้นิ่งนอนใจก็ซอยทุกอย่างซอยเพื่อสิให้พวกเฮาได้มาแก้ไขมาเยียวยา เนาะมาซอยหลายๆกลุ่มหลายๆฝ่ายทุกมื้อนี่ก็ทุ่มมาอยู่ เอาละเนาะมีอิหยังอีกบ่ ไปแล้วครับ ก็เป็นอันว่า นะครับสิ่งที่ผมคุยค้างไว้วังหันก็เกี่ยวกับโรคโควิดนี่ละนะครับ พวกเฮากับพากันย่านกันส่วนผม กับคุณพึ่งน้อยแล้วก็อยู่ข้างๆผมด้านหลังนี่แหละนะครับพวกผมสิตรวจตลอดนะครับบ่ว่าสิไปสายด้านไหนสิผ่านการตรวจอย่างเข้ม มื้อวานนี้ผมก็อยู่สภานะครับก่อนสิเข้าสภาก็จะตรวจอย่างคัก คุณพึ่งน้อยเองก็เดินทางไปสภาคือกันก็มีการตรวจอย่างเข้มนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เรียกว่าผ่านการตรวจมาตลอดถึงกับเจาะเลือดนะครับเพราะฉะนั้นผมเข้ามานี่ คุณต่อมก็บ่ต้องห่วงว่าผมสินำโรคมา <laughs> เพราะว่าผ่านมาตลอด อะไรที่สำคัญก็คือพวกผมเนี่ยบ่ได้อยู่ในเมือง ตะกี้ผมอยู่ในสารคามอยู่ในพุละอยู่ในริมคลองสมทวินมันอึกกระทึกคือโค้มมันเสียงมันรบกวนหลายโพดมิตรพับตะบานะครับผมเดี๋ยวนี้ก็เลยออกมาอยู่แกงเรื่องจานนะพี่น้องออกมาอยู่อากาศที่ดีอากาศที่ถ่ายเทและก็ บรรยากาศแบบนี้โควิดย่านครับโควิดสิบ่มีนะครับเพราะฉะนั้นพวกผมก็จังบ่ได้อยู่กลุ่มเสี่ยงนะครับมื้อนี้นะครับพวกผมได้นำน้ำนะพี่น้องครับ นำน้ำไปให้พี่น้องที่ตรวจกลุ่มเสี่ยงอยู่ที่บ้านซองหยังก่อน
รอพ่อสตซ่องใต้
รอพ่อสตซองใต้นะครับจำนวน500คนพี่น้องครับ เป็นจำนวนมหาศาลเลยถือว่าใหญ่เท่าที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยที่ไปตรวจนะครับก็เจ้านั่งกระจายกันในเดินอเนกประสงค์ไอ้เดินไอ้นั่นน่ะเดินลานกีฬานะครับก็เจ้าจัดให้นั่งห่างๆกันคนประมาณ500กว่าคนนำน้ำไปมอบให้เพิ่นไปสมทบเพิ่นนะครับพี่น้องครับนี่คือพวกเฮาก็ซอยกันนะครับผู้ใดอยู่กลุ่มเสี่ยงเพิ่นก็ไปตรวจอย่างเข้มนะพี่น้องครับ
ลานกีฬาครับ
จังพวกผมเนี่ยนะครับอยู่ที่สวน เล่าเพื่อนกันเนี่ยปลูกดาวเรืองครับไว้ให้บางใหญ่เลยนะครับออกดอกเต็มนะครับปรากฏว่าขายบ่ได้บ่มีหม่องสิขายเพราะหยังเพราะว่ากิจการก็เจ้าบ่มีงานสิเฮ็ดไหม
ครับ ครับ
มันบ่มีหม่องบ่มีงานนั่นงานนี่แต่เก่าคันมันมีงานหลายโรงแรมต่างๆนี่ดอกไม้ดาวเรืองหยังกันนั่นเนาะ
ไหว้พระจังซี่ครับ
ไหว้พระจังซี่ก็
ไหว้พระก็งดกิจกรรม
บ่ใคร ไปวัดที่คนนี่ก็ได้ <laughs> ใส่บาตรอยู่ไกลๆเพียย่านพี่น้องครับก็เลยละเนระนาดไปเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเฮาก็กระทบกันไปเบิดล่ะพี่น้องครับเอาบ่ได้ว่ากันเนาะเอาขอเล่าฟังเพลงอย่างก่อนว่าหันขึ้นชาติ
สาวลาวใต้ครับสาวลาวใต้
เล่า เอาขึ้นชาติไปแล้วเอาพี่น้องครับฟัง เพลงที่พี่น้องขอมาบังหันเลยนะครับเฮาสิจัดให้ไผขอเพลงอย่างมาจัดให้เลยนะครับ ครับพี่น้องครับก็จบลงไปนะครับเพลงมวล ครับ ก็เป็นอันว่าพี่น้องนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหาต่างๆนะครับทางรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยนะครับได้ดูแลเกี่ยวกับนี่ละนะครับเกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับ หลายคนก็โทษ รัฐมนตรี ของสาธารณสุขนะครับอันที่จริงกันสิให้ความเป็นธรรมแล้วนะครับเหตุที่มันเกิดขึ้นพวกเขาก็ทราบกันนะครับว่ามันเกิดจาก ชาวต่างประเทศที่ลักลอบเข้าเมืองนะครับ นี่คือข้อมูลที่เป็นจริงและก็ที่ทราบมานะครับ เมื่อคนลักลอบเข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็บ่สามารถที่สิ ป้องกันได้นะครับสาธารณสุขเนี่ยก็บ่สามารถที่ป้องกันได้เพราะว่าเขาเข้ามาโดยที่เฮาบ่รู้จักคือบ่ได้คัดกรองบ่ได้ผ่านการตรวจนะครับ เมื่อเขาลักลอบเข้ามาแล้วก็มาเผยมาแพร่กระจายอยู่ในเมืองไทยเฮาก็หลายคนแล้วจังคอยหูจักนี่คือปัญหานะครับพวกเฮาก็ทราบกันดีเพราะฉะนั้น รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขที่ถืออภิปรายบ่ไว้วางใจในจุดนี้นะครับก็สามารถตอบคำถามได้ และก็เพิ่นก็ตอบคำถามในสื่อนะครับต่างๆที่กระจายไปแล้วผมจะคิดว่าชัดเจนพอสมควรแล้วละก็เลยบ่เป็นห่วงนะครับพี่น้องครับสำหรับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่สิถูกอภิปรายบ่ไว้วางใจ อันที่จริงมันก็เป็นเหตุผลทางการเมืองประการหนึ่งนะครับคันที่เว้ากันตามเนื้อผ้าแล้ว ก็บ่หนักใจพี่น้องครับเพราะหลายคนว่ารัฐมนตรีต้องรับผิดชอบโดยการ ลาออกหรือโดยการขอโทษพี่น้องอย่างประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นไปเทียบกับต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศออสเตรเลียนะครับประเทศออสเตรเลียเนี่ยรัฐมนตรีเขาเจ้าลาออก เหตุที่ลาออกเนี่ยพี่น้องครับคันมาเทียบกับไทยแล้วมันไกลกันคักเด้พี่น้องครับของเขานี่ตายไป 85,000 คนพี่น้อง อัน 85,000 คนบ่เป็นติดนี่คือตายที่พี่น้องครับคนตายไป 85,000 คนก็เจ้าก็เลยลาออกเพราะมันตายหลายคักโพด บัดนี้ติดนี่เป็นแสนๆพี่น้องครับ ตายไปแบบระเนระนาดคือรัฐมนตรีคือ ผู้นำประเทศเขาก็ลาออกเพราะว่าบ่สามารถสิป้องกันได้ ถึงว่าสิลาออกผู้อื่นเขามากก็คือเก่าละพี่น้อง บ่เพราะว่าผู้ที่รักษานั่นก็คือหมอเป็นบ่ครับคือแพทย์ที่สำคัญก็คือพี่น้องประชาชนนะครับเป็นผู้ที่ต้องรักษาตนเอง เมืองไทยเฮาเป็นเมืองที่เป็นเมืองอยู่เขตร้อนแล้วเฮากันรักษากันดีเพราะว่าเมืองนอกเขาถือว่าเขาคำว่าเสรีคำว่าอิสระคำว่าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันทำให้คนตายหลายเมืองนอกเขาอิสระเสรีอย่ามาเลี้ยงอย่ามายุ่งกับข่อยหลาย ตายก็ไปเลี้ยงของข่อยบ่ต้องมาปิดดังบ่ต้องมาปิดจมูกข่อยจังซี่นะพี่น้องครับ